This is Rajadamnern.
ไม่เคยแพ้แดเนียลครับเขาเก็บชัยชนะเป็นว่าเล่นครับต่อเนื่อง5ไฟต์ติดครับ
เดินครับ ซ้ายครับเอาครับซ้ายมาซ้ายคืนเหมือนกันครับจังหวะล็อก
มาชกครับตั้งใจมาขู่ด้วยครับเพราะว่า ไฟที่ผ่านมาไทเลอร์
เจอกันตรงนี้ครับอะไรที่ว่าแน่ไม่แน่แน่นอนแล้วครับสำหรับ RWS ครับ
เตะซ้ายครับของทางด้านไทเลอร์ถีบไปก่อนครับโอ้โหหมุนเลยครับ
ครับไม่ได้ปรับกันง่ายๆครับโอ้โหแล้วดูแข้งซ้ายของลุงก่อนทีนึงครับ นี่ครับเตะซ้ายไปอีกทีนึงครับปิดบังไว้อาวุธหนักๆไปครับส่วนไทเลอร์ตอนนี้ยังดูเชิงอยู่ครับแต่ดูนานๆแบบนี้ไม่ดีครับแม่
โอ้โห
เอาครับหมัดโดนครับแม่มีหน้าสะบัดเหมือนกันครับ
ครับพี่แชมป์ครับ
คะแนนครับยกที่ผ่านมาครับรุ่งรัตน์ครับเป็นฝ่ายชนะแต่ไม่เอกฉันท์นะครับ
ยกที่2เดินเลยละกันเดินเลยละกันไม่ดูและชงเชิงอะไรครับไทเลอร์ในยกนี้ครับเพราะว่ายกที่ผ่านมาเนี่ยถอยเยอะไปหน่อยครับ
มันชื่นใจครับเลยก็มีกำลังใจลุยต่อกับทางด้านของรุ่งรัตน์ครับไม่มีคะแนนไฟต์ต่อไปครับเจอกับทางด้านของแดเนียลโอ้ย
โอ้ โห
โอ้ย ไปเลยครับไม่มีคะแนน้แล้วแบบนี้
โอ การ
คอครับก้านคอ
ไม่ต้องนับคะแนนแล้วครับโอ้โหไปเลย
แม่ นี่ครับจังหวะนี่คือจังหวะที่ล้มไปแล้วแล้วดูครับโอ้โห
ดูครับ โอ้โห คอแทบหลุดครับโอ้โหแข้งซ้ายปัง
โอ้โห โดนลูกนี้ผมบอกเลยจากประสบการณ์ครับใครโดนใครก็ล้มครับโอ้โหเต็มเต็มครับ
โอ้โห
โอ้เหมือนปิดไฟไหมฮะเหมือนปิดไฟไหม
แน่นอนครับโอ้โหดับไฟเลยครับจังหวะแบบนี้ครับแล้วดู
ดูครับ สวิงเข้าไปสวยๆ super slow motion จากเวิร์คพอยต์กดหมายเลข23ครับ ดูครับ ดูดีๆครับนี่ครับมาปัง
และ
We have a winner by way of technical knockout, Red Corner รุ่งรัตน์พุ่มพันธุ์ม่วง.